Topcoating and Bozz สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปรับชมการบูรณะพระพรหม 9 นิ้ว ให้เป็นสีทองเงาเบญจรงค์ของ Topcoating and Bozz ค่ะ และนี่ก็คือพระพรหมเก่า 9 นิ้วงานทองเหลือง สีลอกทรุดโทรมมากค่ะ โดยขั้นตอนแรกเราจะนำไปลอกสีเก่า ด้วยวิธีการยิงทรายลอกสีเก่าค่ะ แล้วเราก็จะได้พื้นผิวใหม่แบบนี้นำไปทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ และในขั้นตอนต่อไปเราจะพ่นด้วยไซเร็ก70 เป็นสีรองพื้นโพลียูรีเทน 1K ข้อเด่นของสีรองพื้นตัวนี้นะคะ เมื่อเรานำไปเข้าเครื่อง vacuum จะทำให้เกิดความเงาแวววาวสุดๆเลยค่ะ ที่สำคัญคือยึดเกาะดีเยี่ยมมากๆ และทนต่อทินเนอร์ 3A ด้วยค่ะ เมื่อเราพ่นตัวนี้เสร็จแล้วก็จะทิ้งงานให้แห้งแข็งตัว 1 คืนนะคะ และนำไปอบแห้งอุณหภูมิ 120 องศา 30 นาทีค่ะ แล้วนำไปเข้าเครื่อง vacuum จากนั้นเราก็จะได้องค์พระสีเงาโครเมียมสวยแบบนี้ค่ะ และในขั้นตอนต่อไปเราก็จะพ่นด้วยสีทองเงาเบญจรงค์เฉดสีสวยพิเศษจาก Top Coating โดยเฉพาะค่ะ เป็นเฉดสีทองอร่ามที่มีความแวววาวมากๆ และที่สำคัญก็คือมีความทนทานมากๆ ทนแดด ทนฝน ทนต่อทุกสภาวะเลยค่ะ บูรณะครั้งเดียวอยู่ทนทานไปอีกเป็น10 10 ปีเลยค่ะ และนี่ค่ะคุณผู้ชม งานสีทองเงาเบญจรงค์เฉดสีพิเศษจาก Topcoating and Bozz ให้ความสวยงามทนทานแวววาวสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นระบบการบูรณะพระเก่าให้กลับมาสวยเหมือนใหม่ แบบครบวงจรเลยค่ะ ที่สำคัญ Top Coating เขารับบูรณะพระเก่าด้วยนะคะ สามารถทักสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Topcoating and Bozz เลยค่ะ สวัสดีค่ะ